สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับเข้าสู่เดือนมีนาคมกันแล้ว โดยเดือนนี้นะครับเนื้อหาจะโฟกัสไปที่พวก X-Men ครับผม พวกแบบ Mutant อะไรพวกนี้ครับเพราะเดือนนี้นะครับจะมี Event House of M นั่นเองครับผม โดยวันนี้นะครับเราจะพูดกันถึงเรื่อง Brotherhood of Mutant หรือว่าที่หลายคนรู้จักกันในนาม Brotherhood of Evil Mutant นะครับ ซึ่งผมจะขอเรียกมันว่า Brotherhood of Mutant แล้วกันนะครับผมไม่ค่อยอยากเรียกมันว่า Evil สักเท่าไหร่ เพราะถ้าฟังประวัติของพวกเขาดูแล้ว พวกเขาก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับผม พวกเขาแค่เป็นคนที่คิดต่างเท่านั้นเอง แต่ก่อนที่จะมาเริ่มฟังประวัติกันนะครับผมมาฟังกิจกรรมกันก่อนครับ เพราะตอนนี้ผมนำหนังสือ Deadpool ปะทะธานอสเล่มหนึ่งมาแจกครับผมกฎกติกาการร่วมสนุกนั้นง่ายนิดเดียวครับ เพียงกดแชร์คลิปของเราใน Facebook คลิปใดก็ได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็น ASKTERDAY หรือ Comic World ประกาศของรางวัลในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ และตอนนี้ก็มาฟังเรื่องราวของทีมทีมนี้กันเลยดีกว่า ทีมวายร้ายทีมแรกที่เป็นปรปักษ์ต่อ X-Men ครับผม เรื่องราวนั้นหลายๆคนคงรู้ดีอยู่แล้วครับผมว่าชาลส์เซเวียร์กับแมกนีโตนั้นเคยเป็นเพื่อนสนิทกันครับ แต่หลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็ได้รู้ครับผมเจตจำนงของพวกเขานั้นไม่มีวันมาบรรจบกันได้ ชาวเซเวียนั้นต้องการให้ Mutant นั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขกับมนุษย์ครับผม อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่ทว่าแมกนีโตนั้นไม่คิดเช่นนั้นครับผม ในวัยเด็กของเขานั้นแมกนีโตนั้นได้ถูกกดขี่ข่มเหงอย่างรุนแรงครับผมทำให้เขานั้นมีความแค้นกับมนุษย์ครับ Mutant นั้นไม่สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ ดังนั้นนะครับทั้งสองคนนี้เลยได้แยกทางออกจากกันครับผม แต่ทว่าความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นไม่เคยจะขาดเลยครับ ไม่ว่าเขาจะดูแบบทะเลาะกันแค่ไหน ดูแตกต่างกันแค่ไหน เขาก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งซึ่งกันและกันอยู่ ในเวลาต่อมานะครับผมชาลส์เซเวียนั้นได้ก่อตั้งทีม X-Men ขึ้นมาครับแมกนีโตเห็นดังนั้นก็ยอมไม่ได้ครับผมหนามยอกต้องเอาหนามบ่มนะครับแมกนีโตนั้นก็เลยสร้างทีมของเขาขึ้นมาเช่นกัน โดยทีมทีมนี้ถูกเรียกว่า Brotherhood of Mutant นะครับ การก่อตั้งทีมครั้งแรกนะครับ มีสมาชิกไม่กี่คนนะครับผมประกอบด้วยแมกนีโตเป็นผู้นำของทีมครับ แล้วก็ลูกแฝดของเขาก็คือ Quicksilver กับ Scarlet Witch นั่นเอง จากนั้นก็จะมีโทสกับ Mastermind นะครับ จุดมุ่งหมายของทีมทีมนี้ก็ง่ายนิดเดียวครับผม ช่างเรียบง่ายเหลือเกิน พวกเขานั้นไม่ต้องการให้ความฝันของชาวเซเวียเป็นจริง จะเป็นไปได้ยังไง ตามหลักปรัชญาง่ายๆเลยนะครับ คนที่ถูกกดขี่ข่มเหงน่ะ จะยอมแบบละทิ้งความแค้นของเขา มาอยู่กับคนที่เคยทำร้ายเขาได้ยังไงล่ะ Mutant นั้นถูกปฏิบัติเยี่ยงสัตว์ครับผมทำให้แมกนีโตนั้นไม่ยอมเด็ดขาดที่จะให้มนุษย์นั้นมาอยู่ร่วมกับพวกเขาอย่างสันติสุข สิ่งที่มนุษย์เคยทำมามันแสนสาหัสเกินกว่าเขาจะให้อภัยได้ ซึ่งด้วยเหตุนี้เองนะครับแผนการของพวกเขาก็คือก่อการร้ายเพื่อทำลายมนุษย์ครับผม ซึ่งด้วยเหตุผลที่กล่าวมาเนี่ยทำให้ผมนั้นไม่อยากเรียกเขาว่า Brotherhood of Evil Mutant สักเท่าไหร่ เพราะว่าแบบก็เข้าใจเขาอะนะแบบถูกกดขี่ข่มเหงมาจะให้เขายอมได้ยังไงล่ะ เขาถูกทำมาแบบสาหัสมาก จะจู่ๆมาให้อภัยเลยมันก็ไม่ใช่แบบครับแมกนีโตนะไม่ใช่พระเว้ยคือแบบมันก็ต้องมีการสู้กลับกันบ้างครับผม ซึ่งในจุดนี้ก็เคยเข้าใจครับว่าแบบเขาก็ต้องการจะยืนหยัดเพื่อเผ่าพันธุ์ของเขา ต้องการปกป้อง Mutant ต่างๆ ไม่ใช่ต้องการจะแบบมีเจตนาร้ายไปเลยทีเดียวอะไรอย่างนี้ จากนั้นเวลาใน comic ก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยครับ จริงๆก็ใช้เวลาเป็นหลายปีอยู่ครับผม เรื่องราวนั้นก็ผ่านมาเรื่อยๆครับ ในตอนนี้ได้มีทีมนี้เกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้นะครับ มันถูกนำโดยมิสทีคครับผม โดยการก่อตั้งทีมในครั้งนี้เนี่ยเพราะรัฐบาลสหรัฐครับผม ในตอนนั้นรัฐบาลสหรัฐนั้นต่อต้านสิทธิ์ของ Mutant อย่างมากทำให้มิสทีกนั้นยอมไม่ได้ครับผม เลยรวมกลุ่มนี้ขึ้นมาครับ เรื่องราวที่ถูกนำมาสร้างเป็นหนังของทีมทีมนี้นะครับก็คือ Day of Future Past ครับผม ซึ่งเป็นตอนที่พวกเขานั้นวางแผนจะฆ่าวุฒิสภาเคลลี่นั่นเองครับ หลายๆคนคงเคยดูในเวอร์ชันหนังมาแล้ว แต่ต้องบอกว่าใน comic นั้นก็ไม่ได้เหมือนกันในหนังซะทีเดียวครับ ซึ่งเรื่องราวนี้หากใครอยากรู้นะครับคงต้องรอในวันหน้านะครับผมมันยังไม่ใช่เรื่องราวของวันนี้ครับ แต่ว่าหยิบยกมาทำแน่นอนครับผม X-Men Day of Future Past นะครับทีนี้เรามาดูสมาชิกของทีมนี้กันบ้างดีกว่าครับผม ซึ่งจะให้บอกทั้งหมดนะบอกไม่ไหวแน่นอนครับ มันเยอะมากๆครับ ซึ่งเราจะมาดูตัวสำคัญสำคัญกันนะครับอ่าเริ่มเลยแมกนีโตคนนี้สำคัญสุดแน่นอนครับ จากนั้นก็คือมิสทีกนะครับ พลังคงไม่ต้องบอกนะพวกนี้รู้กันหมดอยู่แล้ว จากนั้นก็จะเป็นแบบพวกวิกเตอร์ครีสหรือว่าเซเบอร์ทูธนั่นเอง แล้วก็มีโลกก็เคยอยู่ทีมนี้ Scarlet Witch Quicksilver Pyro Juggernaut ซึ่ง Juggernaut เนี่ยน่าสนใจครับผม เขาเป็นคนที่ไม่ใช่ Mutant นะครับ หลายๆคนนั้นอาจจะคิดว่า Juggernaut นั้นเป็น Mutant ครับ แต่จริงๆนั้นเขาไม่ใช่ Mutant ครับ เขาได้พลังมาจากเวทมนต์ อัญมณีแห่งไซโทรักนะครับ หรือถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยครับผม และสมาชิกอีกคนหนึ่งที่จะขาดความสำคัญไปเลยไม่ได้นะครับ ถึงจะไม่ค่อยเก่งมากแต่มันโผล่มาบ่อยมากในทีมทีมนี้นะครับ นั่นก็คือโทสนั่นเองครับผมไอ้มนุษย์ลิ้นกบอะครับ ไอ้ตัวที่มันแบบลิ้นยาวๆแบบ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 ได้ครับผม ตัวนี้นี่คือแบบอยู่ตั้งแต่ original รุ่นก่อตั้งเลยครับ และนี่นะครับก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของทีม Brotherhood of Mutant นะครับ หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนอะไรอีกก็บอกกันมาได้นะครับผม วันนี้นั้นหมดเวลาแล้วครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราเช่นเคย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ